หากคุณเป็นคนชอบฟังหรือชอบอ่านเรื่องเล่าประสบการณ์สยองขวัญหรือเรื่องลี้ลับ อย่างเรื่องของภูตผีปีศาจตามรายการวิทยุหรือตามกระทู้ต่างๆในเว็บบอร์ดทั้งไทยและต่างประเทศ คุณก็อาจจะคุ้นเคยกับเรื่องเล่าสยองขวัญที่เคยโด่งดังในกระทู้พันทิปที่คุณกิจเจ้าของเรื่องได้โพสต์เอาไว้เมื่อปี 2558 ซึ่งในเวลาต่อมาเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องนี้ก็ได้ถูกนำไปเล่าอีกครั้งในรายการ The Ghost Radio เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2566 ที่ผ่านมา และแน่นอนครับ เรื่องเล่าที่ว่านี้ก็คือธี่หยด ด้วยเนื้อหาที่มีทั้งความสยองขวัญและความตื่นเต้นผสมกับความรู้สึกของความเป็นแอคชั่นอยู่หน่อยๆของตัวเรื่อง มันก็ทำให้เรื่องเล่าของธี่หยดนั้นเป็นที่นิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ขนาดว่าคลิปของทางรายการ The Ghost Radio ที่คุณกิจเจ้าของเรื่องนำมาเล่าหลังจากที่โพสต์ในกระทู้พันทิปเอาไว้เป็นเวลาถึง 8 ปี ก็ยังได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทางผู้ฟังเป็นอย่างมาก ดูได้จากยอดวิวและยอดคอมเมนต์ที่ถล่มทลายของคลิปธี่หยดในรายการ The Ghost Radio มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความนิยม ความสนุกและความตื่นเต้นได้เป็นอย่างดี ส่วนตัวผมนั้นผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันน่ากลัวเท่าไหร่ครับตอนฟัง แต่ถ้าถามว่าสนุกไหมเรื่องธี่หยดนี้เป็นหนึ่งในคลิปของ The Ghost Radio ติดอันดับต้นๆที่ผมชอบแน่ๆครับ จนกระทั่งในปีเดียวกันธี่หยดเรื่องราวสยองขวัญจากเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 50 ปีก่อน ก็ได้ถูกหยิบจับขึ้นมาถ่ายทำเป็นภาพยนตร์สยองขวัญในชื่อเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับด้วยความนิยมของธี่หยด พอถูกประกาศว่ามีเวอร์ชันภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 26 ตุลาคมปี 2566 ก็ได้สร้างเสียงฮือฮาให้กับนักอ่านนักฟังเรื่องสยองขวัญตามอินเทอร์เน็ตอยู่ไม่น้อย หลายคนถึงกับเฝ้าคอยและตั้งหน้าตั้งตารอว่าภาพยนตร์ดัดแปลงจากเรื่องสยองขวัญเรื่องนี้จะสร้างประสบการณ์สยองขวัญในโรงภาพยนตร์ได้น่าพรั่นพรึงขนาดไหน จนในที่สุดแล้วนะครับ วันที่ 26 ตุลาคมปี 2566 ธี่หยดเวอร์ชันภาพยนตร์ก็พร้อมแล้วที่จะให้ผู้ชมทั้งหลายได้ตีตั๋วเข้าไปรับชม และสัมผัสถึงประสบการณ์สยองขวัญจากมัน ซึ่งแน่นอนครับว่าคอหนังผีอย่างผมก็ไม่มีเหตุผลต้องพลาดด้วยประการทั้งมวล ซึ่งในคลิปนี้ก็อย่างเช่นเคยครับ ผม BebornIX จะมาแชร์ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมภาพยนตร์สยองขวัญที่ดัดแปลงจากเรื่องเล่าสยองขวัญยอดนิยมธี่หยด
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านมึงกูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่สนุกชิบหาย
ก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบกันล่วงหน้านะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญค่อนข้างที่จะมากหากว่าใครยังไม่ได้รับชมภาพยนตร์และไม่อยากจะเสียอรรถรสในส่วนนี้ ผมก็แนะนำให้ปิดคลิปแล้วไปดูหนังก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากมาย ไปกันต่อได้เลยครับสารภาพตามตรงนะครับเมื่อใดก็ตามที่ผมได้ยินว่าจะมีภาพยนตร์ดัดแปลงมาจากเรื่องเล่าหรือตำนานสยองขวัญเรื่องนั้นเรื่องนี้จากเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้ ผมก็แอบรู้สึกกังวลอยู่หน่อยๆนะครับว่าภาพยนตร์เหล่านั้นมันจะมอบประสบการณ์ที่ตื่นเต้นและชวนสยองขวัญออกมาได้เต็มที่จริงหรือเปล่า เพราะถ้าว่ากันตามตรงแล้วเรื่องเล่าสยองขวัญที่มักจะถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ส่วนใหญ่แล้วมันก็มักจะเป็นที่นิยมมากๆ ซึ่งก็เพราะมันเป็นที่นิยมมากๆนี่แหละครับ มันก็เลยดูจะเป็นปัญหา โดยความที่นิยมมากๆมันก็หมายความว่าคนที่เคยฟังหรือคนที่เคยอ่านเรื่องเล่าเหล่านี้ตามสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือรายการวิทยุต่างๆนั้นมีจำนวนมากดังนั้นมันก็หมายความว่าคนส่วนใหญ่นั้นจะรู้พล็อตและเรื่องราวของมันมาก่อนอยู่แล้วเพราะงั้นการที่จะเอามาดัดแปลงและสร้างเป็นหนังนั้นผมว่ามันค่อนข้างจะยากหรือเปล่านะเพราะคนส่วนใหญ่นั้นน่าจะตีตั๋วเดินเข้าโรงหนังแบบชนิดที่ว่ารู้จุดหักเหหรือจุดหักมุมของเรื่องไปหมดแล้วรวมไปถึงแม้กระทั่งจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องมันก็ถูก spoil มาล่วงหน้าไปก่อนแล้วจากการที่พวกเขาได้อ่านหรือได้ฟังเรื่องเล่าเหล่านั้นโดยที่ตัวหนังถึงแม้ว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าว่าอรรถรสที่เคยเสียไปจากการที่เคยได้ฟังหรือการที่เคยได้อ่านเรื่องพวกนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากครับที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้นไปกับตัวเรื่องพร้อมทั้งตัวเรื่องนั้นจะสามารถชดเชยอรรถรสที่เสียไปจากการ spoil ตัวเองของคนดูได้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีบางคนที่เขาไม่ได้อ่านหรือฟังมาก่อนเช่นเดียวกันแต่ในความรู้สึกของผมนะครับผมว่าคนที่เคยได้อ่านหรือเคยได้ฟังมาก่อนนั้นมันน่าจะมีจำนวนเกินครึ่งของทั้งหมดที่เคยฟังหรืออ่านเรื่องสยองขวัญเหล่านั้นผ่านตามาก่อนเพราะว่ากันตามตรงเลยนะครับถึงบางคนจะไม่เคยได้ฟังหรืออ่านมาก่อนพอรู้ว่าหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำจากเรื่องเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้คนเหล่านั้นก็มักจะหาเรื่องเล่าเหล่านี้มาฟังหรือมาอ่านกันก่อนล่วงหน้าเพราะความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองนั่นแหละครับและตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นพอเห็นว่าหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำจากเรื่องเล่าสยองขวัญผมก็มักจะไปหาเรื่องเล่าต้นฉบับมาอ่านหรือมาฟังกันก่อนเสมอไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเกินครึ่งของผู้ชมนั้นน่าจะทำการ spoil ตัวเองมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแล้วนึกภาพสิครับคนที่รู้พล็อตรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วรู้แม้กระทั่งจุดไคลแม็กซ์มันจะทำให้อรรถรสในการรับชมภาพยนตร์นั้นหายไปขนาดไหนซึ่งธี่หยดเองก็หนีปัญหานี้ไม่พ้นครับยิ่งคุณกิจเจ้าของเรื่องเองนั้นแกทั้งเขียนทั้งเล่าแบบละเอียดยิบชนิดที่ว่าถ้าหนังบิวให้เรา enjoy หรือสนุกไปกับมันแบบเวอร์ๆไม่ได้นี้หนังมันจะกร่อยจัดๆเลยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับมันก็ทำให้หนังที่ทำจากเรื่องเล่าสยองขวัญเหล่านี้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นว่าทางทีมงานนั้นจะทำการเรียบเรียงและนำเสนอออกมายังไงให้ผู้ชมที่รู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วยังคงรู้สึกสนุกและคง enjoy กับตัวเรื่องของหนัง ซึ่งเมื่อมาลองนึกดูดีๆแล้วธี่หยดเองก็ไม่ใช่เรื่องเล่าสยองขวัญในอินเทอร์เน็ตหรือรายการวิทยุเรื่องแรกที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เพราะถ้ามองย้อนกลับไปมันก็มีภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่ประสบความสำเร็จในการดัดแปลงเรื่องเล่าสยองขวัญในอินเทอร์เน็ตหรือรายการวิทยุอย่างเช่นถ้าผมนึกแบบเร็วๆก็นึกถึงผีช่องแอร์ที่ถือได้ว่าเป็นการดัดแปลงเรื่องเล่าสยองขวัญที่ทำออกมาได้น่ากลัวและทำให้คนดูรู้สึกสนุกและ enjoy กับมันเป็นอย่างมากอีกทั้งเรื่องนี้นะครับมันเป็นการขยายเรื่องเล่าจากเรื่องเล่าใน The Shock ที่มีเพียงแค่14 นาทีให้กลายเป็นหนังชั่วโมงครึ่งได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันฝืนเลยแม้แต่น้อยหรือไม่ก็ถ้าใหม่หน่อยสำหรับผมก็มหาลัยสยองขวัญครับที่เป็นการรวบรวมเรื่องเล่าต่างๆในรั้วมหาวิทยาลัยที่เล่าต่อๆกันมาในอินเทอร์เน็ตมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์โดยเฉพาะตอนปล็อกคลืดที่เป็นเรื่องเล่าของมหาวิทยาลัยชื่อดังทางภาคเหนือที่มีการขยายเนื้อหาเรื่องเล่าที่สั้นนิดเดียวจนทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวและมีมิติที่น่าสนใจได้หรือถ้าใหม่หน่อยที่เพิ่งนึกได้ขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับขึ้นมาหอนที่ค่ายลูกเสือ แต่ว่าเรื่องนั้นอย่าไปพูดถึงมันเลยนะครับ แต่ถ้าว่าทั้งสองเรื่องที่ผมยกตัวอย่างมานั้นโดยความว่าที่เรื่องเล่ามันสั้นมันก็เลยมีช่องว่างและอิสระให้กับทางทีมงานในการตีความหมายและเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นแต่กับทางธี่หยดนี้น่าจะลำบากสักหน่อยแหละครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกครับว่าทางคุณกิตเจ้าของเรื่องนั้นเล่นเล่าซะละเอียดยิบมันก็เลยเหลือช่องว่างให้ตีความและมีอิสระในการปรับเปลี่ยนจุดนั้นจุดนี้น้อยกว่า2เรื่องที่กล่าวมาข้างต้นแต่ถ้าว่าก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วทางทีมงานก็สามารถที่จะทำให้ธี่หยดในเวอร์ชันภาพยนตร์นี้มีจุดยืนและมีความสนุกในรูปแบบของตนเองที่แตกต่างไปจากทางเรื่องเล่าต้นฉบับถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจุดที่สุดยอดที่สุดของเรื่องก็ยังคงเป็นลุงยักษ์เหมือนเดิมก็ตามนะครับ สำหรับตัวของภาพยนตร์ธี่หยดภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากเรื่องเล่านิยายและกระทู้ในพันทิปก็ถือได้ว่าดัดแปลงออกมาได้ดีเกินคาดของผมเป็นอย่างมากคือต้องสารภาพอย่างนี้ครับจากที่ผมไปนั่งไล่อ่านความคิดเห็นเกี่ยวกับธี่หยดในอินเทอร์เน็ตมาผมพบว่าคนส่วนใหญ่แล้วจะรู้สึกว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้มันน่ากลัวเป็นอย่างมากแล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องใช้ความเห็นของคนอื่นก็อย่างที่ผมเคยบอกในตอนต้นคลิปครับว่าตอนที่ผมฟังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมันและมันสนุกอย่างเดียวเลยไออารมณ์ร่วมด้านความกลัวนี้แทบไม่มีเพราะงั้นผมก็เลยต้องใช้ความเห็นของคนอื่นมาอ้างอิงสักหน่อยแหละครับว่าพวกเขามีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวพอใช้ความเห็นของผมอย่างเดียวนั้นมันไม่น่าจะพอ ซึ่งพอ feedback ของเรื่องเหล่านี้มันขึ้นชื่อเรื่องความน่ากลัวแล้วนั้นผมเองก็แอบคิดว่าทางทีมงานอาจจะต้องการเน้นไปที่ความน่ากลัวของตัวผีและจังหวะการหลอกหลอนแบบ jump scare ที่เน้นให้คนดูกลัวมากกว่าที่จะเล่าเรื่องด้วยบรรยากาศแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นอีกครั้งที่ผมคิดผิดเพราะตัวหนังเองนั้นแทบจะวางสูตรสำเร็จของหนังผีไทยเอาไว้เกือบจะทั้งหมดแล้วเลือกที่จะใช้บรรยากาศที่ชวนไม่น่าไว้วางใจมากดดันให้ผู้ชมรู้สึกระทึกอยู่ตลอดเวลาซึ่งเรื่องจังหวะกดดันของหนังนี้ก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีครับหนังรู้จักจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาของความกดดันในเรื่องได้ดีมากในจังหวะที่เรื่องมันเริ่มที่จะตึงเครียดมากๆหนังก็จะเว้นช่องว่างให้เราได้ผ่อนคลายกันเล็กน้อยก่อนที่จะบีบคั้นเราต่อด้วยเหตุการณ์ต่างๆต่อไปทำให้ตัวหนังนั้นไม่รู้สึกว่าอึดอัดหรือผ่อนคลายจนเกินไปอีกทั้งจังหวะการเล่าของหนังนั้นค่อนข้างที่จะดีมากทำให้เราไม่รู้สึกว่าส่วนไหนมันยืดเยื้อหรือว่าส่วนไหนมันเร่งจนรวบลัดมากเกินไปทุกๆประเด็นทุกๆเรื่องราวที่ตัวหนังอยากจะเล่านั้นทีมงานนั้นสามารถสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจน อีกทั้งในด้านของเนื้อหาที่ถูกตีความและถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ก็ทำให้หนังมันเพิ่มอรรถรสและความตื่นเต้นเข้าไปอีกระดับหนึ่งอย่างฉากการไล่ล่าในทุ่งข้าวโพดนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นฉากที่กดดันและชวนระทึกขวัญเอาเรื่องหรือจะเป็นฉากขับรถไปโรงพยาบาลในช่วงท้ายกับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายของเรื่องมันก็ทำออกมาได้ระทึกและรู้สึกอินไปกับมันค่อนข้างที่จะมากพูดถึงหนังผีเราก็จะไม่พูดถึงจุดหลักของเรื่องอย่างผีก็ไม่ได้แหละครับผีในเรื่องนี้บอกตามตรงเลยนะครับว่าความรู้สึกของผมนั้นมันเหมือนกับผีในหนังฝรั่งมากกว่าหนังผีไทยนะครับมันมีการปั่นประสาทเล่นกับความรู้สึกและจิตใจของคนอื่นๆแต่มีลูกล่อลูกชนที่แพรวๆแล้วก็ในหลายๆจังหวะของหนังที่มันกดดันจัดๆนั้นมันก็เกิดจากผีตัวนี้มันสร้างขึ้นแหละครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คงต้องชื่นชมในตัวของนักแสดงหรือก็คือตัวของน้องมิมที่สามารถถ่ายทอดทั้งบทบาทของแย้มที่ถูกผีเข้าหรือแม้กระทั่งตัวของผีที่เข้าสิงแย้มออกมาได้ดีเกินไป คือมีหลายจังหวะเหมือนกันนะครับพอเห็นสีหน้าของผีในตอนที่สิงแยมนี้มันทำให้ผมรู้สึกแบบ สักหมัดได้หรือเปล่าวะหน้าตากวนตีนเหลือเกิน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีหลายคนที่แอบบ่นเหมือนกันนะครับว่าในเรื่องนี้ผีมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ซึ่งในส่วนนี้ผมก็เห็นด้วยครับก็แหมดูหน้าตาคนโดนผีเข้าสิครับน่ารักขนาดนี้ใครมันจะไปกลัวลงวะนี่ขนาดแต่งหน้าให้มันซีดให้มันดูน่ากลัวแล้วด้วยนะครับมันก็ยังกลบเกลื่อนความน่ารักของน้องแกไม่ได้อยู่ดีนี่ถ้าไม่ได้การแสดงของน้องช่วยเอาไว้ผมว่าผีในเรื่องนี้มันจะกร่อยกว่านี้อีกนะครับแต่ทั้งนี้ผมก็รู้สึกว่า costume ของผีในเรื่องมันทำออกมาได้ดีอยู่เช่นกันทั้งผีผู้หญิงชุดดำหรือยายช่วยที่เวลามองดูสองคนนี้แล้วมันให้ความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจอย่างบอกไม่ถูกแต่ในส่วนนี้ผมแอบชอบผีชุดดำมากกว่านะยายช่วยนี้ผมแอบรู้สึกแย่ๆอย่างบอกไม่ถูกคือไม่ต้องพูดถึงตอนทำพิธีกรรมของแกนะครับแค่เอาตอนมายืนชี้หน้าช่วงแรกๆนี้ผมก็รู้สึกอีแบบบอกไม่ถูกแล้ว โดยรวมแล้วนะครับ feeling ของธี่หยดนั้นหลายคนอาจจะบอกว่ามันแอบได้ feel Resident Evil อยู่หน่อยๆแต่ตัวผมนั้นผมแอบรู้สึกว่ามันคล้ายกับหนังสยองขวัญจากทางฮอลลีวูดอย่างพวก Evil Dead มากกว่าคือดูแล้วมันเป็น Evil Dead ที่ตัดความแหยะและความโหดแบบ slasher ออกไปแล้วยิ่งการที่ฝ่ายมนุษย์สามารถที่จะตอบโต้ทางผีได้นิดหน่อยมันก็ชวนทำให้ผมนึกถึง Evil Dead มากกว่านะผมว่าเพราะทาง Resident Evil นี้มันยิงหัวแบะทุกตัวเลยแล้วดูลุงยักษ์ในโปสเตอร์ผมยังรู้สึกว่าแอบคล้ายป่าแอชใน Evil Dead เลยครับ และส่วนที่ถูกเสริมเข้ามาในแง่เรื่องราวของครอบครัวและความสัมพันธ์ของเหล่าพี่น้องตัวหนังมันก็สื่อสารในประเด็นนี้ออกมาได้อย่างชัดเจนและเป็นธรรมชาติไม่ได้รู้สึกว่าถูกยัดเยียดเข้ามาเท่าไหร่นักถึงแม้ว่า airtime ที่จะเล่าตรงนี้มันจะน้อยไปหน่อยก็ตามนะครับแต่ทว่าด้วยเหตุการณ์ต่างๆภายในเรื่องรวมไปถึงการแสดงของนักแสดงมันก็สามารถทำให้เราเชื่อได้จริงๆว่าครอบครัวนี้มีพี่น้อง6คนที่รักกันมากดูอย่างหยาดกับยี่ก็ได้ครับหลายต่อหลายซีนที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเธอนั้นกลัวแย้มที่ถูกผีเข้าแต่สุดท้ายเลยนะครับเพื่อนน้องสาวและพี่สาวของพวกเธอทั้งยี่และหยาดก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะช่วยแย้มให้จงได้ส่วนทางด้านตัวละคร MVP ของภาพยนตร์เรื่องนี้และเป็นขวัญใจหลายๆคนนั้นก็คือลุงยักษ์ที่รับบทโดยณเดชน์คุกิมิยะก็เป็นคุณลุงสายบู๊สายลุยขั้นเทพที่ผีเผลอที่ไหนเข้ามากูก็ไม่กลัวซึ่งเอาจริงๆนะครับลุงยักษ์เองแกก็เป็นที่ชื่นชอบและชื่นชมมาตั้งแต่กระทู้พันทิปและเรื่องเล่าจาก The Ghost แล้วล่ะครับแต่พอมีการดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ลุงยักษ์แกก็ถูกเพิ่มมิติเข้ามาอีกระดับหนึ่งแบบว่าในหนังลุงยักษ์แกอาจจะไม่ได้ต่างจากเรื่องเล่าในพันทิปหรือ The Ghost เท่าไหร่นักคือเป็นคนกล้าหาญไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดผีเผลอที่ไหนมาพ่อจะยิงให้ราบซึ่งถ้าดูเผินๆก็อาจจะดูเหมือนว่าลุงแกจะไม่กลัวเรื่องใดๆเลยก็จริงแต่ถ้าว่าในหนังนั้นผมรู้สึกว่าที่แท้จริงแล้วลุงแกก็กลัวเหมือนกับพี่น้องคนอื่นแหละครับแต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือคอยเป็นเสาหลักให้น้องๆเนื่องจากตนเองนั้นเป็นพี่ใหญ่ทำให้ลุงแกไม่สามารถจะแสดงออกได้ว่ากลัวเพราะถ้าหากลุงยักษ์แกสติแตกไปด้วยอีกคนพี่น้องคนอื่นในบ้านก็น่าจะพากันสติแตกไปหมดแน่ๆเพราะขนาดมีลุงยักษ์เป็นหลักให้พึ่งพิงทุกคนยังรับแทบจะไม่ไหวกันเลยครับแล้วก็อีกอย่างนะครับสาเหตุที่ลุงยักษ์แกดูจะไม่ค่อยกลัวผีในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าณเวลานั้นมันมีสิ่งที่น่าหวาดกลัวมากกว่าผีนั่นก็คือการสูญเสียคนในครอบครัวไปนั่นแหละครับทำให้ลุงแกนั้นลุกขึ้นสู้ทั้งๆที่หวาดกลัวเช่นเดียวกันยิ่งฉากไล่ล่าในทุ่งข้าวโพดนี้เห็นได้ชัดเลยครับว่าลุงแกก็กลัวแต่ว่าลุงแกก็จำเป็นต้องสู้เพื่อปกป้องน้องๆของแก แล้วก็อีกคนนะครับที่ผมชื่นชมเป็นพิเศษก็คือตัวละครของนายแยมที่รับบทโดยน้องมิมที่ก็นั่นแหละครับถึงน้องแกจะดูไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่เพราะความน่ารักของน้องแกมันบดบังความน่ากลัวไปหมดแต่ถ้าว่าเรื่องพลังในการแสดงของน้องแกนั้นถือได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ยิ่งซีนที่ต้องเล่นเป็นผีที่เข้าสิงแยมนี้แบบสุดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับทั้งสีหน้าและท่าทางเห็นแล้วคือหมั่นไส้จัดๆเลยแล้วยิ่งสีหน้าตอนท่องมนต์สะกดนะครับแบบ น่าตบเหลือเกิน ยิ่งฉากเผชิญหน้าของแย้มกับยักษ์ในช่วงต่างๆของเรื่องนี้จัดได้ว่ามันเอาเรื่องครับคือมันมีซีนที่ผมชอบมากๆ2ซีนครับซีนแรกก็คือตอนลุงยักษ์แก่นั่งเฝ้าน้องตอนกลางคืนแล้วเสียงธี่หยดมันดังก้องขึ้นมาเพื่อสะกดคนในบ้านให้นอนหลับนั่นแหละครับมันเป็นซีนที่ยักษ์พยายามจะฝืนตัวเองให้ตื่นจากมนต์สะกดเพื่อที่จะคอยปกป้องน้องๆในขณะที่ฝั่งแย้มที่โดนผีเข้าก็บริกรรมคาถาสู้ไปเรื่อยๆคือที่จริงมันก็เป็นซีนที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมรู้สึกว่าซีนนี้แม่งโคตรมันกับอีกซีนก็ตอนจบนั่นแหละครับที่ทั้งคนทั้งผีมาตีฝีปากกันผมก็รู้สึกว่ามันมันพยาขาเช่นเดียวกันไอตอนบริกรรมคาถาในรถนี้ก็ชอบนะครับแต่ว่ามันสั้นไปนิดหนึ่งแล้วก็ผมการันตีได้เลยนะครับว่าเมื่อยักษ์เผชิญหน้ากับแยมนี้แม่งสนุกทุกซีน
แน่จริงก็ออกมาสิวะทำอะไรน้องกูวะ
สนุกชิบหาย
ส่วนในเรื่องการดัดแปลงนั้นตรงนี้ผมเองก็แค่เคยอ่านในพันทิปกับฟังมาจากรายการ The Ghost Radio เท่านั้นนะครับผมไม่เคยอ่านในส่วนของนิยายที่ถูกนำมาใช้ดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับดังนั้นผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวภาพยนตร์จะดัดแปลงมาจากนิยายมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าจะพูดถึงการดัดแปลงจากพวกเรื่องเล่าผมเองก็ว่าทางทีมงานก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีครับเพราะเนื้อหาหลายจุดในเรื่องเล่านั้นมันค่อนข้างจะคลุมเครือและสเปะสปะหาจุดเชื่อมโยงไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นักแต่ทว่าในภาพยนตร์ก็ถูกทางทีมงานและทีมเขียนบทผนวกเรื่องเล่าต่างๆเข้าด้วยกันจนสามารถเชื่อมต่อกันติดโดยไร้รอยต่อและถ้าใครนึกภาพไม่ค่อยจะออกนะครับว่าเนื้อหาและเบาะแสมันสเปะสปะยังไงเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังเป็นข้อๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่นายแย้มถูกผีเข้านั้นมันก็ไม่ได้บอกที่มาที่ไปชัดเจนเท่าไหร่นักใช่ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่หรือว่านายแย้มไปทำให้ผีสางที่ไหนไม่พอใจจะบอกว่าเป็นผีผู้หญิงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่สามพี่น้องไปเจอนั้นมันก็ไม่มีอะไรมายืนยันเท่าไหร่นักในเรื่องนี้หรือจะบอกว่าเป็นยายช่วยก็เหมือนกันครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมา confirm ว่าสุดท้ายแล้วผีที่เข้าสิงนายแย้มนั้นเป็นยายช่วยจริงๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่สิงอยู่ในยายช่วย และถึงแม้ว่าเราจะสงสัยว่าทั้งสองจุดนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายแย้มจริงหรือไม่คำตอบนี้มันก็ได้ตายไปกับนายแย้มเมื่อ 50 ปีก่อนเสียแล้ว ซึ่งถ้าถามผมผมก็ว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันไม่มากก็น้อยนั่นแหละครับแต่ถ้าว่ารูปแบบหรือวิธีการในการสิงสู่นั้นมันก็ค่อนข้างที่จะคลุมเครืออย่างที่บอกแหละครับหรือไม่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอย่างยายช่วยเนี่ยถ้าเราลองนึกดูดีๆแกอาจจะโดนเข้าใจผิดก็ได้นะครับคือจากที่ฟังมานั้นยายช่วยนั้นเป็นคนเล่นของที่โดนของเข้าตัวเองจนเสียสติก็จริงแต่มันก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจริงๆแล้วยายช่วยเป็นคนทำร้ายน้าแยม อันนี้จากที่ผมคาดเดานะครับ คือจากเรื่องเล่านายแย้มจะกรีดร้องและทุรนทุรายทุกครั้งที่เจอยายช่วย ซึ่งถ้าสมมติว่าที่จริงแล้วยายช่วยไม่ได้ต้องการจะทำร้ายนายแย้ม แต่เป็นเพราะพยายามจะช่วยเหลือล่ะ แล้วที่นายแย้มกรีดร้องและทุรนทุรายนั้น เป็นเพราะว่าผีร้ายในร่างกายของนายแย้มนั้นพยายามจะขัดขืนยายช่วย เพราะถึงแม้ว่ายายช่วยจะสติไม่ดีจากการโดนของย้อนกลับ แต่ทว่าด้วยความที่เป็นคนคุ้นเคยกับศาสตร์พวกนี้ แกก็น่าจะรู้ว่านายแย้มโดนอะไรบางอย่างเข้า จึงอาจพยายามจะช่วยเหลือ แต่ด้วยความว่าชื่อเสียงและเสียงลือเสียงเล่าอ้างของชาวบ้านนั้นทำให้สุดท้ายยายช่วยก็กลายเป็นผู้ร้ายไปซะอย่างนั้น แล้วการที่ยายช่วยพบกับแย้มครั้งที่2ก่อนที่ยายช่วยนั้นจะตายไป อาจจะเป็นเพราะการพยายามจะช่วยของแกทำให้อะไรบางอย่างที่สิงอยู่ในร่างนายแย้มตามไปจัดการยายแกก็เป็นได้ แต่ก็นั่นแหละครับเบาะแสหลายต่อหลายอย่างของเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะหาจุดเชื่อมโยงกันได้ยากทำให้เหล่านักอ่านและเหล่าผู้ฟังทั้งหลาย ไม่อาจที่จะหาคำตอบได้ว่าสุดท้ายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับนายแย้มกันแน่ ซึ่งถ้ามองกลับมาที่ตัวหนัง ผมก็รู้สึกชื่นชมนะครับที่ทางทีมงานได้ขมวดเบาะแสและเรื่องราวเหล่านั้น ให้เข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันได้อย่างเรียบเนียนยังผีผู้หญิงใต้ต้นไม้ก็กลายเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสู่ยายช่วยมาอย่างยาวนาน และเมื่อได้ร่างสิงสู่ใหม่ มันจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะครอบครองร่างของนายแย้ม ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นเพราะการพยายามจะขัดขืนและปลดปล่อยนายแย้มจากการสิงสู่ทำให้วิญญาณร้ายตนนี้ก็เลือกที่จะละทิ้งร่างกายของนายแย้มและฝากบาดแผลทางจิตใจเอาไว้กับคนในครอบครัวของเธอ ความจริงการขมวดปมและประเด็นต่างๆที่กระจัดกระจายและคลุมเครือในเรื่องนี้ ให้มันออกมาเป็นเนื้อเดียวกันนั้น มันอาจจะดูเรียบง่ายไม่หวือหวาและค่อนข้างจะเป็นไปตามสูตร แต่ถ้าด้วยความที่มันรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว มันกลับสอดรับกันอย่างแนบเนียน และสื่อสารออกมาได้สนุกและทำให้คนดู enjoy มันก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมนั่นแหละครับ แต่ถ้าว่าทั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าธี่หยดในความเห็นของผมนั้นจะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมาก แต่ถ้าว่ามันก็ยังมีส่วนที่ผมรู้สึกว่าสะดุดและไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อยู่บ้าง อย่างแรกเลยนะครับคือ dialogue ของเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเหมือนละครไปหน่อย คืออะไรแบบเนี้ยผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกหรอกครับ แต่ผมคิดว่าถ้าหลายคนได้ฟังตัวละครในเรื่องเขาคุยกันนั้น ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนผมไม่มากก็น้อยเนี่ยแหละครับ อีกจุดหนึ่งก็คล้ายๆกันครับคือมุมกล้องในเรื่องนี้ มันก็แอบมีหลายช็อตเหมือนกันที่ใช้มุมกล้องคล้ายกับละคร ซึ่งที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าว่าบางทีดูๆไปแล้วมันแอบรู้สึกสะดุดอยู่นิดนึงแค่นั้นเอง สรุปแล้วนะครับธี่หยดสำหรับผมนั้นเป็นหนังที่ควรค่าแก่การตีตั๋วเข้าไปชมครับ มันอาจจะไม่ใช่หนังผีที่น่ากลัวมาก แต่ความระทึกและความตื่นเต้นของตัวเรื่องนั้น ก็ยังสามารถสร้างประสบการณ์ที่ดี และสามารถสร้างความ enjoy ให้กับผู้ชมได้อย่างแน่นอน แล้วก็ถือได้ว่าเป็นหนังผีไทยที่รสชาติแปลกใหม่ที่ผมอยากให้ทุกคนลองไปสัมผัสดูสักครั้ง จะชอบหรือไม่ชอบค่อยว่ากันอีกทีสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ปกติแล้วพอทำคลิปพูดถึงเรื่องหนังนั้น ผมมักจะพูดถึงสิ่งที่ผมคิดไปเท่านั้น จะไม่มีการให้คะแนนหรือการตัดเกรดใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นที่รสนิยมแหละครับ มันไม่สามารถเอาไปอ้างอิงอะไรได้นัก ถ้าผมให้เรื่องนี้ 10 คุณอาจจะให้ 1 ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าหนังจะถูกจริตของเราหรือเปล่า แต่ถ้าว่านะครับธี่หยดนั้นผมจะขอแหกกฎตัวเองสักครั้งหนึ่ง เพราะผมอยากจะให้คะแนนนี้ซะเหลือเกิน ซึ่งคะแนนของธี่หยดนั้น ผมให้ นายแย้มเต็ม 10 ครับ